สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ เอาเสียงเบาๆ วันนี้เฮามีติดภารกิจ <laughs> อันนี้หลังจากที่ว่าตอดแหแล้วนะครับ
ฮะ
เฮาจะมาทำเมนูกันอยู่ที่กลางต้งนี่นะครับ เพราะเฮามีภารกิจทำหลากหลายอยู่ นี่เฮามาลองตั้งนกกวักผ่อ กับปอไอ้ปอ ว่าถ้าเกลือตึงรสดีกับอย่างอื่นต้องใส่เนอะไอ้เนอะ
เค็มนะ
สุดยอดละ
ไปก่อน
เสียงดัง ตั้งนกเดี๋ยวเข้า <laughs> แล้วเสิร์ชกับมานะครับ วันนี้ทีมงานเฮามันละกันนะครับ
มาจับพอดีว่ะ
กำลังแป๋งไม้หีบนะครับ ว่าปิ้งหมูกับปิ้งป๋า เอาป๋าที่ตอดแหเอามาตุยนะครับ
บึงรถก็เวียงใจแล้วเลย
<coughs> เอามา นี่ของตายฮะ ยัง
แล้วก็ปอดจะได้เปิดแล้ว
อ๋อ ของตายขาดบ่ได้นะครับ ตีนใหญ่หน่อยเนาะ แกะเอาให้เกิ่งบ่
เดี๋ยว มือ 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 ไม่ค่อยจะกุด
เออ
นะ
<coughs> ครับ ของตายขาดขึ้นได้ บุญเหมือนนักปิ้งอะนะ อันนี้มันรุ่นกัน มาต่อนกกัน หมู่เข้าเข้า
นั่นห้องโปรไฟล์นี่ก็
มาถีบไม้นี่มันได้ เขายังหมากั้นเตา
มันตั้มมาอยู่ ตั้ม
ไม่ยาก
เออ ยัน
เออ ยังมองตั้ม
โอ้ บ่ตั้ม
น้ำขาหน้ารถเวียน
นี่บ่ มันอยู่ไหนนี่ นี่กันเนาะ
เด็ดอะ นี่นะ
เดี๋ยวสมัยเต็งอันนี้วะ
บรรยากาศยามค่ำคืน
เสียบเลย เสียบเลย
เด็ดก็บ่ได้
เสียบหมอก
ครับ ตั้งนก
เสียบหมอกแล้วมันได้เหรอ
กดนี่กะ จะมันพูดลงนี่กะ
เอาเลย เอามาหับเลย ได้ เฮ้ย ส่งไปฮอตสปอตให้บอกอุ้ยเนาะ ที่ไหนเบิ่ง
อุ้ย ขัวป่า
เสียงเขาอยู่นี่ ซ้ำนี่ไหม
เออ
มือหนักเนาะ ก็อยู่ไกลไปเถอะ
อันนี้หยอก พุดเกิ่ง พุดเกิ่ง แม่พุดหรือปิ้งได้เลยอุ้ย สุดยอดทีมงานเขา นั่นบ่ต้อง อุ้ย ล้างดีๆ เดี๋ยวเขาทาเกลือเอาละน้องเฮ้ย โอเค
ปลาบูไว้เหรอ
บูก็จะมาทาเกลือกันปะละ นี่ล้างได้เลย นี่ครับ ป่าตอดแหตึงหมดตึงมวลเลยหมู่เอี้ย
เดี๋ยวนะ
สี่ห้าคน <laughs> มันจะได้แบ่งไปบ้านหน่อย ไหนบุญว่ามันได้ป่าไปเข้าบ้าน 2-3 วัน แกนตรงนี้
มันดับเลยของผมอะ
ป่านะครับ ได้มาก็ต้องกินนิดหน่อย <laughs> บุญล้อมเจ้าแล้ว ได้ใช่ได้กินป่าปิ้งเขานี่
เดี๋ยวนี้ต้องไปถม
ครับ นี่อาจจะมืดเลย เพราะว่าบ่อยากจะใจ๊แสงนักนะครับ เพราะว่ามาตั้งนก ต่อนกนะครับ ได้บ่ได้ เดี๋ยวกับคนที่ตามในช่องอันนั้นนะครับ เออ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ นี่ไอ้บุญเนี่ยแน่นอนนะนานได้กินละ
เจนนั้นเขียนน้าฐานว่ะ
เอ๊ะ
เอาแต่เดี๋ยวนี้นะ
นี่น้ำพริก ไอ้บุญห่อมานะครับเนี่ยนี่
พอเลย
ยอด
ไฟก็ทาเขา หาน้อง
เล่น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 
เฮ้ก่อน
เออเออ
เอา
นี่
เออ
นี่ผมกำกะ ให้ก่อน ดู
เออ
ติดไปเลยหนึ่ง
เออ
เฮ้ก่อน ยังบ่ดับ
เดี๋ยวรอใช้ของมานะครับ ยันใช้เขาเนาะปิ้งหมูปิ้งปลากันนะครับ
ยัน ต้องเทียบก็ได้นี่จังพักนี่ ว่าโทษเต็มเด็กอยู่ติดแล้ว
เมื่อกี้ฮอดเนาะ เอออ่ะเก็บบรรยากาศไปได้เลยครับ เสิร์ชก็มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรา ต่อนกกัน
โดนตำกว้างหรือเปล่าโดนเงยอึกอะ เจ๊ติวเนี่ย
โอ้ยนะครับแต่ละอย่าง ก็จะไอ้เมียปลาดุกหักปุ๊บ
ปลาปุยต้นแห่กี้นี่กัน
เออตอนแรกนี่กะตอนนี่กะ ตอนเห็นมันตอนนี่กะ
ติดไหน
กินแล้วไอ้เหมือนปีนนี่นะ
เอางาเอางาใหม่มา
ใช้มาช่วยอุ้ยมาปีนจิ้นหมูด้วยมันได้
ติดนี่
งาใหม่มาขัดไหม ซับกับว่างเขาเว้ย
ซับก็ดีกำ ว่า แก กิ๊กหลายนะครับ ละมันได้เลยโทรศัพท์
มีดนั่นแหละเดี๋ยวจะได้เตะกันแล้ว
เตะไหน
มีด
ที่ ไม่เตะกู
เออมีแต่เอาวางตามเลยใส่ บอกทีนี่
ไว้บนโต๊ะปะแน่ มีดไว้บนโต๊ะปิ้นจิ้นหมูดิ
ใช้มีดไหนครับ
ไว้บนปะแน่ มันจะลืม โอ้โอ้ยแต่ละแต่ละแต่ละ
ลอยมันฟ้า
นี่นะถ้ามันเต็งปลาเต็งปลา เมนูยำค่ำคืน นะครับ เอา
วาง
เดี๋ยวก็สุกอ่ะ <laughs> มีงานไปไหนกันมาไหนกันโอ้ ม่วน
กินของตาย
เนี่ยเข้ามา <laughs> อาหารญี่ปุ่น
โอ้
เออ
เสียงนั่นนี่
โอ้สีฟ้า
สีฟ้าเป็นออโต้เหรอ
ทยอยกันมา
แม่นมาตั้มกับ
เรื่อยๆครับ
นี่รถ
มีน้องเบาผมเคยลากกัน <laughs> หลายเทื่อ แน่กล้าอึกปลาขาวเนาะไก่ไฟก็สุกอะ
ซาไปมันก็ต้องตีอะเนี่ย
<laughs> มาม่า ยังผม
มีปลาขาวล้ำตัดหัวกับ ผมรอดเอาหัวไว้ดู ผมมารอดเอาหัวไว้ดู
แก้วนั่นเอาแก้วใช้น่ะ
หัวปลาขาวขวางวะนะ
ออกเนี่ยมือนะ
หัวขวาง
ป่านมันก็สุดก็เอิกปลาดุกปลาหยัง
อันนี้พริกไม่
ให้เสร็จ
ไปนี่
ตกละก้าเอิกเลย
ก็น่าได้แน่
แต่หยิบขึ้นมากำ ตามโต๊ะอันกำ ไม่ได้เอิกเลย
ไม่ได้เอานี่ปลา
เนาะ เออ ไป
ก็ปลาตากแห้ง
<laughs> สิหนุ่ยเขาเนี่ย <laughs> เราต้องมีเว้นเลย ว่างเลย ข้ามรอบบอก เออ ต้องมี <coughs> ครับ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์กันนะครับ เน้อ พริกลาบของเขาทำใหม่ๆ แล้วครับ ทีนี้มีประมาณสัก 10 โลเนาะ นะครับ ใครสนใจนะครับ สั่งได้นะครับ ถุงละกึ่งกิโลนะครับ 200 บาทนะครับ กึ่งกิโล จะมีรวมค่าส่งแหม 76 บาท ถ้า 1 กิโล 2 ถุงนี่จะมีค่าส่งประมาณ 94 บาทนะครับ โอ้ FC ท่านใดที่แบบสั่งไปแล้วยังติดใจอยู่ก็สั่งได้นะครับ ท่านใดที่อยากจะลองจิ้มนะครับ ลองเอาไปกับลาบกับซ่าเนาะ ต้มยำเป็ด ยำกบ ยำไก่ <laughs> เป็ดก็เยียะได้
กับกินเมืองๆ เนาะ
เออ กับกินเมืองๆ ยำปลาแห้งนะครับ เนี่ยได้หมดนะครับ
ห้ามไปใส่ยำเต่า
<laughs> ยุ่งเลยนะ เออ อ่ะ นี่ปรมาจารย์ตาเสือก่อน ผมว่าต้องกินปลาดุกของก้าตาเนาะ มันถึงจะลำ
ปลาขาวก็ลำนะ ครับ กะโหโตมันก็ลำอยู่เด้อ
โธ่
อุ้ย นั่นไง อุ้ย
สอง
หาต้นแห่อย่าไปเถอะ อยู่มืออุ้ยแล้วนั่นน่ะ
ผมได้ปลานิลตัวไอ้ปล่อยมือปล่อยลูก
เนี่ย
จึงปาดคอเนาะ
เออ หวานจวก
หวานจวกอะ
เฮ้ย ก้อนนี้ไหนวะ ดักปิ้ง
อ่ะ ถือคิ้วเลยอะ
ไอ้พวกนาย แซ่ลงนู้นลงห้องตอดแหด้วยกันมา นะครับ
ได้ใส่เสื้อ
มันเป็นยังไง คนฮ้อนเนาะ เอามันธรรมชาติที่สุดเนาะ
ไอ้นี่กันนี่เลย เออ ปลาดุกอุ้ยเนี่ยนี่
ตัวนี้ไอ้ได้นะก้า
สงสัย
ฮักไงเนาะ
เอ็นเหมือนกันเนอะเฮ้ย ไหนเล่าไอ้อุ้ย
นั่นเด้
เด้ เดี๋ยว นกฮ้องดีเหงาแต่
โอ้ ตีนจะตก
นกโทรศัพท์ เอ้ยก่อน หมดให้แล้ว
อยู่ไหนกันนี่
เอาไม้นี่ไป
โอ้ย ปิ้งปลาได้เต็มบ่โล
ถือว่ากลับเป็นคนจิ้มนักเนาะ
สาบขี้เปื้ออยู่นี่ปลา
จิ้มเหรอ
เนี่ย มุดดิน เนี่ย ตัวนี้ สาบขี้เปื้ออยู่นี่
แต่
อันนี้ปลาขาวนะครับเนาะ
โอ้ย เดี๋ยว กินปลาจิ้นมากิน กินก้าง โอ้ นก นี่มาตั้งนกเขาเสียงดังผมได้
เขาห้างเงี่ยงหมู่นี่ นึกว่าตัวบ่ห้างเงี่ยง ถ้าตัวบ่ห้างเงี่ยงปลาบุญ
เพ่ก่อน ใผอยากกินปลาสร้อยปิ้งกี่จี ต้นน้ำหนา
อาหารทีมงานเขาเนาะ
อาหารของเขาง่ายๆ เลย
ครับ
ก่ายไฟกำเดียวก็สุดยอดแล้วครับ เพ่ก่อน
เพ่ดังตั้งนก
ผมลืม
นกจะดุ้งหมด
กำลังตอบมา
เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ
โอ้ เถอะวะ มันตั้งนก
นั่งสาระและความบันเทิงนะครับ ทีมงานเรา
เชฟไอ้นี่
นกไว้
มือนี่อุ๋ย
นี่สองตัวที่
เอ้ย ก่อนนี่ ดักปิ้ง
สุดยอดครับ
อย่างสุดยอด
ปลา
อ๋อ นึกว่ากำลังกำขึ้นมานี่
ว่าไปเลย อันนี้ก็มีส่วนน้อย
เอ้ย มีส่วนน้อย หวานน้อย แต่ส่วนหวานน้อยอะ ดู มาตรฐานของผมว่า อุ้ย ว่าปั้นละแม่เต็มแก้ว เต็มแก้วนี่นะ
พี่เหรอ
เอาไปเลยๆ ก่อน เดี๋ยวรอหมูปิ้งหมูย่าง ชั้นชัยเขาย่ำมาเถอะ นะครับ กินข้าวไปค่า
หัวปลา
แน่น
เวลากันไปก่อนนะครับ
อุ้ย
นี่นะ ไอ้บุญเนี่ยแน่นอนนะ นานได้กินละ
เจ็ดนานกินนานหานัวว่ะ
เอ๊ะ
เอาแต่เดี๋ยวนี้นะ
นี่น้ำพริก ไอ้บุญห่อมานะครับเนี่ยนี่
ไปก็ทาเขา หาเนาะ
เล่น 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 เล่น
เฮ้ย ก่อน
เออ เออ
เอา
นี่
เออ
นี่ผมกำกะ
เออ ให้ก่อน
ดู
เออ
ปิดไปเลย
ปิดเลย เออ
เออ
เฮ้ก่อน ยังบ่ดับ
เดี๋ยวรอใช้ของมานะครับ ฉันใช้เขาเนาะ ปิ้งหมู ปิ้งปลากันนะครับ
ยัน ต้องเฮ็ดก็ได้ นี่ จังพักนี่
ปะโถ เฮ้อ เต็มแดงอยู่ติดแล้วนะ
เมื่อกี้ฮอดเนาะ เออ อ่ะ บรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ เสิร์ชก็มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรา ต่อนกกัน
โอ้ วันนี้กำกว้างหรือเปล่า
โดนเหนื่อยหรือเปล่า
เจ๊ติ๋วเนี่ย
ปาดโถ
โอ้โห อะไรทำไมเนี่ย เพ่ก่อน อุ๊ย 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 ฮ้อน เอาเหน็บกับหูกำ
อุ้ย เอา เอาลง มันบ่สุกง่ายเอา
ของตายเฮานี่ขาดบ่ต้องบ่ได้
บ่ต้องใส่ถ่านเลย เอา
ครับ หมูลงเลย เพราะว่าหากินนี่ครับ บ่ได้มาเซาะป่าเนาะ นี่บ่ลองตั้งนกกัน
มันจะนัก
สัก
เอาถ่านใส่ก็เสียดายถ่าน
ถ้าไม่ได้เนี่ยคงจะมีเมนูอยู่นะครับ ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับ
นี่ครับ เพราะว่าหากิน เมนูของตาย
เออ
บ้านก็ฮ้อนเนาะ
นั่นน่ะ อยู่ในเพศกันแน่ครับ เย็น
เสียดายถ่าน
แล้วก็แหมปอก็ยุงก็มีตวย
เออ แต๊เนาะ
มีลมมันพัด
มีเนาะ
ขนาดน้ำไม่อาบ
มีคนกินกันมั้ย
เอาเลยลูกพี่
เออ ข้าวเหนียวเขาก็เอามานะครับ
ผมซอยกินไงนะ เอาเกิ่งเดียวพอนะ
กันเยอะกว่าอันเกิ่งเอ้ย
เอาไว้เกิ่งกะ
ว่าเลิกยังไง
เฮ้ก่อน
ใจเย็น ใจเย็น ไอ้บุญอยากกินข้าวแล้วไอ้
บุญก็อยากกินข้าว
ได้
หืม
ข้าวไปเย็นจีหลีนี่
ป้าโธ่ ว่ามันก้า
นะ
หอกแล้วไปตอดแหแล้ว
น้ำมันย่อย
โอ้ น้ำพริกสูตรเด็ดมันเลย ห้ากับน้ำพริกป่น
กระจาย
ว่าผมก้อนเขาเนาะ
วันนี้ขอโชว์หน่อย
เซตเดียวกันหมด
ห้ามไห้ ห้ามฮ้อง ห้ามขอคืนสักอย่าง
นี่นะพริกป่น
มักไรก็อึกมักนะ
ไผมัก
รสดีเกิ่ง รสดีเกิ่งซอง เกลือเกิ่งซองไหน เอาตา กินพ่องจิ้มหมู เพิ่มไขมันหน่อย ใกล้หน้าฝนแล้ว เราจะได้ลุยกันนั่น ไปใส่เบ็ดใส่ก้างกันแล้วนะครับ
เริ่มมาแล้วนะเบ็ดนะ
เออ
เริ่มเหลาแล้ว สต็อก
ครับ
เขาจะได้
นี่เก็บ ตาเสร็จก็จะเริ่มทยอยเหลาไปเรื่อยๆ เส้นเบ็ดเขานะครับ
เขาจะได้เก็บมันของ
ช่วยกันเนี้ยเนาะ จำหน่ายให้กับอัน FC ที่สั่งมานะครับ
เออ ชอบหากินไหนได้นี่
แน่เนาะ
ป้าสักเตือ
ห้ามไห้ห้ามฮ้อง
ห้ามไห้ห้อง ห้ามขอคืน
ห้ามบอกว่าเสือร้องไห้นะ
ฮะ
ฮ้อนแน่เดี๋ยวนะ
ฮ้อน
เขี้ยว
โอ้ ก็ถามพอดีเลยเสือหลังปีใหม่นี่ <laughs> นะครับ
ฮ้อนเอ้ยว่าครับ
ตกขึ้นหกอ่ะ กินปิ้งเนาะ
เหมือนกันว่าเนาะ เอา
สุดยอดครับ
ตึก
ครับผม เออ
ไอ้อะโบโคมแล้วเลย
เฮ้ย ก่อน
เอามาติดเนาะ
ฮะ
บ่ได้อะ
ลูกได้ ติดสัตว์
ซาดเหรอ
จี้พี่ก็
เออ จี้เห็นหน่อย
เอาทุก
นี่ครับ หมู่เฮามาก็มีส่วนร่วมด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวมาละเป็น
สนุกสนานด้วยกันนะครับ นี่อย่างก็กินเนี่ย กินกันนะครับ หมกมุ่น
ตัวเดียวโคโลหน้ารถน่ะ
ตัว
รถเกือความ
ลงยังไง ไม่เจ็บ
อ๋อ
ตัวใหญ่
จะใช้
เดี๋ยวละเอา
เล่นเลยเติมไหมเติมไหม แต่ละคน
ตกน้อย
ที่ปูมที่จะยังเลี้ยงเลี้ยงนั่นนะวันนี้นะ
ลูกพี่เป็นเรื่องดี
จะเต็มเนาะ จะเต็มกุ้มมือนะครับ
พี่จัดให้
อ๋อกินข้าว นี่ยาฆ่าเชื้อหมอ
ไขมันก็กินนะ ลำกันพริกก้า
บรรยากาศไม่ใช่ว่าจะพร้อมนะ
อืม
กินเบียร์ทุกวัน
ขี้ปุ๊บอันนั้น
มีคนตั้งกระใช้ไปอยู่หาดพัทยา
ข้าวต้มหลวงเนี่ยข้าวต้มหลวง
อ๋อไอ้ก็ต้มหลวง
หาดพัทยา
เจ้าห่วงยาง
เจ้าของธุรกิจห่วงยางนะครับนี่
น้อง
อ๋อลูกน้องอ่ะ เคฟยางรถ
เพิ่นว่าสำรองในเพิ่นว่าเสมียน
อืม
ฮะใครข้ามมาหลายเพศเนี่ย
เฮ้ยนั่นนะ
คือมันมา
เนี่ยนะครับไฟป่าเนี่ยมันจะธรรมดาเนี่ยมันรุนแรงตั้งแต่เลย
เดี๋ยวคนเฮาเนี่ยจุด
ฝนก็ไม่ยอมตกก็ย้อนบอกมนุษย์ ฝนเนี่ยนะครับฝนครับนะครับ ฝนป่านะครับแดงๆมันนะครับ
เดี๋ยวฮอตสปอต
ลงต่ำติ๊กๆแล้วนี่แถบไฟนี่กับหมู่บ้านโอ้อันตรายตั้งแต่
พิมพ์ด้วยขยะ
นะครับช่วงอย่างอี้แรงๆอย่างอี้นะขอนะครับเนอ FC นะครับหรือว่าคนที่เข้ามาดู
ปิ้งมานี่นะ
จะไปจุดนะครับ มันก็นักพออยู่แล้วนะครับซ้ำเติมแหมก็คงจะนักเหลือนี่นะครับ
แซ่บ
โอเค
นั่นเลย
มา
ญาติวิทย์
โอ้ยในก็มาแล้วนะครับ ชิมกัน
เสียงดังเอียกคือ
185มา
เอ็มร้อยประชุมครับ
ที่แม่นน้ำพริกปลาล่าเต็มน้ำพริกปลาล่าเหรอพริกป่นปลาล่าอีกเหรอ นี่หมู
แค่นั้นมันก็เต็มเป้านะเขานะ
น้ำปลาร้า
แต่น้ำมันไล่เหรอ
ที่ผมโลสามจ้อนก่อน
เพิ่งมันลำ
บาทเนาะ
ผงรสสามจอน
ห่อนคอน
เบื่อจะแก้น
นี่ชวนเหรอ
ดุก
กินห่อนคอน
อยากกินน้ำ
แม่นไอ้แม่น
มันใจก่อน
คอแห้ง
เดี๋ยวคอแห้งมั้ง
พี่น้องตั้ม มาจิ้มเลยน้อง หมูปิ้งครับป๋า ยัง
ลูกกินข้าวบะล้ำอ่ะ
ทีมงานเราอะไรไหมน้องเดี๋ยวเป็นไซส์เป็น
ลูกห่อนคอหรือวะ
คนเดียว
เป็นกินกูขาด
ของไอ้เนี่ย
สามเวลา
ไม่ได้กินอยู่
เวลาไม่ได้กิน
เกี่ยวได้ไม่เขี้ยว
เกี่ยวไปดี
ไข่เล็กเขี้ยวดี
เส้นอุย
ยอดลุยกันมาตั้งแต่เจ้าละ เรานั่งกินไปเลยก่อนโอเคครับไป
แต่เขาโค้งแต่เขาโค้งเขา
เสียงแหลกโลกแล้วครับเขาตั้ง อันนี้ไว้นะครับ จะคายไว้ เลิกโหลดไม่พอ FC นี่รุ่นเลย ก็ว่าดังกู้กู้ ใช่ไหม ฮะ เอา ปะ ตรงไหน
เสร็จแล้ว
ฮะ นี่ก็
หน้าผาอ้วนๆ นี่ นี่ เข้าตัวนี้ ตัวนี้
โอ้ พอดีๆ แล้ว เดี๋ยวจนแล้วหลบหนี จนก็ออกไปนะ
นี่ไง
ไหนดีๆ อ๋อ
อย่างตำหู
นี่ครับ เฮ้ย ใส่ โอ้ มันย่อนนะหันก็ อุตส่าห์ได้ลุ้น มันยังไม่ย่อนนะ ขวาง โอ้ย เหนื่อยเนอะ ฮะ นึกว่าจะได้อวด FC สักตั๋วปะนะครับ หล่นเป็นอาหารอยู่ใกล้ครับเนาะ นี่ก็เป็นอย่างเขาก็เปิดไว้เรื่อยๆ นะครับ เตื้อมันจนเฮาบ่ได้มาผ่อ เฮาอยู่ตางปุ้น เอา อดเอา เออ เดี๋ยวคงจะได้หันตั๋วอยู่นะครับ
นี่คือพอครับ
เออ คือผ่อก่อน ครับ หลังจากที่เฮา โอ้โห ไปตอดแหกันมาแล้วนะครับ วันนี้เฮามาเซาะว่าหากินกันกลางต้งกลางนานะครับ เออ ครับ เพื่อจะมีเมนูเด็ดๆ เนาะ ฝาก แต่ก็คอยไปติดตามนะครับ ที่เฮามาต่อนกกันนะครับ ก็มาลองผ่อบ่ได้นะครับ เข้าสองตั๋วก็บ่ได้ถึงสองฮะ คนแก่นมาตวยไผบ่ฮู้เนอะ สูงๆ คนสูงๆ ก็คนต่ำฮู้ก็พอเอา ครับ โอเคนะครับ เมนูนี้ก็คือปิ้งปลากันเนาะ ย่างของต๋ายคือหมูนะครับ ขอบคุณนะครับ แฟนคลับที่เข้ามาติดตาม ใครที่อยากจะร่วม มีส่วนร่วมนะครับ ในคลิปก็ส่งเฟซส่งไลน์มานะครับ คำว่าเพ่ก่อนนะครับ แล้วก็บอกว่า FC ตี้หั้นตี้นี่นะครับเนาะ ทั้งเดี่ยว ทั้งครอบครัว หรือว่าทั้งเป็นกลุ่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ปิดคลิปตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็คอยว่าติดตามว่าใครจะเป็นจังหวัดไหนเนาะ ที่จะส่งเข้าประกวด โอเคครับ วันนี้ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับเนอะ สุดยอดเลยนะครับ ตั้งแต่ตอดแหมาแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย เพ่ก่อน
<laughs> เออ ครับผม
สาม เพ่ก่อน